มีคำถามเข้ามาบ่อยครั้งนะครับ ถึงความแตกต่างระหว่าง IoT และ IIoT อย่างแรกผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า IoT ย่อมาจาก Internet of Things นะครับ ในขณะที่ IIoT ย่อมาจาก Industrial Internet of Things IIoT นะครับเป็น subset ของ IoT เป็นเซตย่อยนั่นเองที่เป็นส่วนหนึ่งของ IoT เป็น category แยกนะครับ ผมยกตัวอย่างอาทิเช่น สัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีเซตย่อยหรือ subset ที่เป็นหมา แมว กระต่ายอะไรลักษณะอย่างนั้นเป็นต้น ผมอยากจะไฮไลท์ข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง IoT กับ IIoT ในเรื่องของเทรนด์ใน IoT นะครับ Things นะครับ Internet of Things Things ใน IoT มักจะคิดว่าเป็น consumer base นะครับ เป็น smart home หรือเป็น wearable ในขณะที่ Things ใน IIoT คือจะเป็นพวกเครื่องจักร ซึ่งมีองค์ประกอบเป็นเซนเซอร์ มิเตอร์ actuator และ controller 4 อย่างนี้คือเป็น things ที่ต่อเข้ากับทางอินเทอร์เน็ตใน IIoT เทรนด์ที่ 2 ที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง IoT เนี่ยใช้พลังงานต่ำ ทางเลือกหลากหลายของการเชื่อมต่อ เช่นพวก Zigbee หรือ LoRaWAN แล้วก็เน้นสินค้าที่ราคาถูกใช้งานได้อย่าง flexible นะครับ ยืดหยุ่นใช้งานได้หลายประเภท Embedded System จะเป็นที่นิยมนะครับ อาทิเช่น Raspberry Pi หรือ Arduino ในขณะที่ IIoT นะครับ จะเน้นผลิตภัณฑ์ที่ทนทาน อย่างน้อยทนอุณหภูมิได้เกิน 50 องศา เป็น Industrial Grade เกรดอุตสาหกรรม คุณจะไม่เห็นพวก Arduino หรือ Raspberry Pi ใช้ในทางอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่าทนสภาพแวดล้อมทางอุตสาหกรรมไม่ได้ และก็ไม่มีการ test สำหรับอุตสาหกรรมอีกด้วย พวก CE IEC การ test ต่างๆ เพื่อจะ Certify สำหรับ Industrial Grade ไม่จำเป็นต้องใช้ของพลังงานต่ำ เพราะว่าในอุตสาหกรรมมีพลังงานอยู่นะครับ มี power distribution มี power supply อยู่ทั่วโรงงาน หรือใกล้กับไซต์งาน ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ stable นะครับ มีเสถียรภาพสูง ทนทาน อึด ปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญในทาง IIoT ไม่ต้องการให้มีการแฮ็กเกิดขึ้นนะครับ reliable connection connection สำคัญมากนะครับจำเป็นต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่า buffer ในกรณีที่ ส่งสัญญาณแล้วไม่ไปนะครับ สัญญาณยังมีปัญหาตัวอุปกรณ์ต้องเก็บ buffer ไว้นะครับ พอสัญญาณมันกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ สัญญาณดีแล้วก็ส่งข้อมูลเข้าไปอีกทีหนึ่ง และเช็คว่าทำการส่งสำเร็จ จุดประสงค์ก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับ อันหนึ่งก็คือ IoT ส่วนใหญ่แล้วจุดประสงค์เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นเทรนด์นะครับ แต่ใน IIoT มักจะเป็นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการผลิต โอเคครับ ผมหวังว่าจะเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่าง IoT และ IIoT แล้วนะครับ IIoT แม้จะเป็น category ย่อยของ IoT ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่มาก ตัว Things ที่ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตค่อนข้างแตกต่าง ความต้องการของตัวอุปกรณ์ ทั้งความทนทาน ความเสถียรนะครับ แล้วก็จุดประสงค์เป็นสิ่งที่แตกต่างกันกับ IoT Trend โดยรวม